ทาดาทาดาทาดา ทาดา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  ทาดาทำไมนี่เองเวอร์สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาหาของกินให้ทุกคนอีกแล้ว วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ดมีทั้งหมูและเนื้อเขาบอกว่าเด็ดมาก แต่ฉันก็ไม่เคยลองอันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะคอมเมนต์มาบอกให้มาลองดูว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่เด็ด แล้วเป็น feel แบบกินแล้วห้อยขาแก นะคะ อันนี้เขาอยู่ที่ไหนนะ ตลาดแสงอะไรนะ
วัดแสงธรรม
วัดอะไรนะ
วัดอะไรสักอย่างอะ
วัดอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้เนาะขอโทษเดี๋ยวฉัน อะไรนะคะพี่ วัดแสงสิริธรรมนะคะ อันนี้แล้วก็เดินเข้ามาประมาณ 70 เมตรปะประมาณ70 เมตรก็จะถึง
มาเป็นตัวเลขแล้วนะ
ไอ้นี่จะถึงร้านนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือก็เป็น feel ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแต่ว่าฉันยังไม่เคยกินเลย มาดูกันค่ะว่ามันจะเด็ดมันจะแบบอร่อยแค่ไหนเขาบอกว่าเนื้อก็เด็ดนะทุกคน
รู้จักได้ไงก่อน
มีคนคอมเมนต์มาให้ฉันมาดูให้ฉันมาลองชิมคอมเมนต์ดีแต่ว่าไม่ได้มีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเขาก็จะมีแบบต่างๆนะส้มตำนะอยู่ข้างของข้างแม่น้ำด้วยเนี่ยอันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาปะหรือว่าไม่ใช่หรือว่าซานฟรานซิสโก หรือว่าเอาดีๆแกโอเคไปดูกันค่ะว่ามันจะเด็ดแค่ไหนนะคะก่อนชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องว่างจัด Channel ด้วยนะคะฉันไปกินก่อน เนี่ยเห็นปะเข้ามาก็จะเป็นเนี่ยอันนี้ป้าตุ๊กร้านป้าตุ๊กเป็น feel แบบมีหลายอย่าง
กว่าจะถึงร้านลุงอ่ะผ่านอะไรก่อน
ข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยน่ากินมากเธอระหว่างนี่กินเสร็จก็มาชิมของหมูสะเต๊ะนะเห็นปะล่ะหมูสะเต๊ะหนึ่ง <laughs> ใช่ไหมล่ะนี่ร้านเนี่ยจอดรถที่วัดนะวัดแสงสิริธรรมเขาเรียกว่าตลาดแสงตลาดวัดแสงเห็นไหมไอยีนบอกว่าตลาดวัดแสงนะแล้วก็
แม่จะตกคลองแล้วเดินดูชิด
นี่แล้วพวกมึงหา location ที่กูแต่ละอย่างคลองแม่น้ำแม่น้ำทั้งนั้นจะปองลายหรือเปล่า
มีพิรุษนะ พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ
เป็นไงกินแล้วแล้วอูสอยปะ เห็นไหมล่ะยาวีบอกแล้วว่าอร่อยพอดีนะคะก็ เราก็จะมาชิมกัน
ไม่ได้มาเดินแบบนี้นานแค่ไหนแล้วหรือไม่เคยมาเลย
ก็ล่าสุดมึงพากูไปกินก๋วยเตี๋ยวไงเดินเดินอย่างเงี้ยแหละ
มันคนละ feel
อ๋อ
อันนั้นไม่มีอะไรกั้น
แต่วันนี้มีอะไรกันอยู
ดังอ่ยู่แบบว่า
ได้อยู่ เธอเขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลุงอูเนี่ยเมื่อก่อนอะดังมากตอนนี้ก็ดังอยู่
ดังอยู่แบบว่า
ดังเวอร์อย่างนี้ละกัน นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าวันนี้เราชิมแล้วอร่อยอะทุกคนต้องมาตามนะเพราะว่าฉันไม่เคยโกหกนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยได้เลยหรือว่าได้อยู่ ได้เลยใช่ปะไปดูกันค่ะเขาบอกห้อยขาด้วยห้อยขาอยู่คือจระเข้งับไม่ใช่อันนี้เวอร์ไป
เดี๋ยว มีจระเข้ในแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอ
มีสิแกไม่รู้หรอ
จริงเหรอ
อ้าวไม่รู้หรอมี
มีอยู่
อยู่จริงหรือเปล่าถึงแล้วหรอ
ถึงแล้ว
นี่ไงร้านเขาน่ารักจังเลยอ่ะอ๋อนี่ร้านลุงอูใช่ไหมคะพี่คะนี่ร้านลุงอูใช่ไหมคะ ใช่จ้าถูกแล้วจ้า นี่ไงถึงแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ดอะไรเด็ดที่สุดคะที่นี่คุณป้า
พี่สิ
อุ้ยคุณพี่หนูขอโทษ
เรียกพี่ได้ไหม
พี่สิ
คุณพี่อะไรเด็ดที่สุดคะ
ไม่ได้
ใช่ไหมล่ะ
เด็ดทุกอย่างเลยค่ะ
เด็ดทุกอย่างเลยยังไม่หมดใช่ปะ ก๋วยเตี๋ยวรู้จักก๋วยเตี๋ยวเรือปะ นี่ไง <laughs> นี่ไงก๋วยเตี๋ยวเรือ
นั่งบนเรือด้วย
บนเรือด้วยเป็น signature ของคุณป้าคุณพี่ วันนี้คืนนี้ก็ลงน้ำด้วยคุณพี่เคยพายเรือไปแล้วขายไปด้วยปะ เคยเหรอคะจริงใช่ปะ สมัยก่อนรุ่นคุณลุงอู๊ดใช่ไหมคะ อันนี้คือรุ่นลูกคุณลุงอู๊ดนะคะทุกคนเดี๋ยวคนมาถามไหนลุงอู๊ดอันนี้คือรุ่นลูกคุณลุงอู๊ดอันนี้มีคนคอมเมนต์มาให้หนูว่าเนี่ยให้มาลองชิมที่นี่เขาบอกว่าที่นี่เด็ดมากคุณป้าคุณพี่เห็นไหมจะเรียกคุณป้าอีกแล้วตบปากตัวเองก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปรอกันดีกว่านี่ดูเธอเรือจริงๆนะคะก็อยากให้ลองมาง่ายมาก
ยังไงเล่า
นั่งรถมาง่ายที่สุด ไป เอ้าไม่ทางไหนเอาหรอไม่ได้ลงเนี่ยเขามีเรื่องเล่าขึ้นบันไดนี้ลงบันไดนู้น แล้วก็เดี๋ยวน้องไปเลยอุ้ย
เอาพี่เขาพูดจริงถ้าเดินไม่ดีก็ล่วง
แรงมาก คนกินเยอะมากเลยอ่ะนี่แล้วเธอหาชุดเอ้ยหาที่นั่งให้ฉันเลิศๆทั้งนั้นเลยเนาะ
มุมเนี้ยเลิศสุดพี่แบบ
มุมนี้เลิศสุดเหรอนี่คนเจ้าถิ่นคือไอยีนวิแกนดูปลาดี
ถ้าเอาเนื้อแปะอย่างเงี้ยมันจะพ่นน้ำขึ้นมา
เอาดีๆ
จริง
ซื้อเข้ามาได้ปะ
ขอเนื้อสดชิ้นหนึ่งได้ไหม
ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้เดี๋ยวตั้งไว้แปะไว้แล้วมันจะทำอะไรนะ
มันจะพ่นน้ำขึ้นมา
แล้วถ้ามันไม่พ่นมือไอยีนมาทัวร์ลงไอยีนได้เลยนะคะมีกิจกรรมไม่ทำดีกว่า
คือร้านเขามีให้อยู่แล้วเหรอ
ไม่มีอันนี้คนเจ้าถิ่นเขาจะรู้ว่าการเอาเนื้อมาวางไงนะยีน
มาแปะ
มาแปะตรงไหนอุ้ยนางมาแล้วอะแปะตรงไหนอะไหนให้ยีนทำให้ยีนทำอุ้ยมาแล้วแก จริงด้วยอะ Amazing อะแล้วน้ำมันจะพ่นใส่หน้าฉันปะ พ่นฟองใช่ไหม
ใช่มันพ่นน้ำขึ้นมา
ไปแล้วยีนพ่นออกมาต่อเล่นห้ามเสียงดังอย่าให้ยีนมันน่าเสียนะเออขอมือขอมือขอมือ ขอมือก่อนเร็วๆอุ้ยนี่ไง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 เห็นปะเห็นปะแค่นี้ก็เก่งแล้วลูกพ่นฟองมาก็เก่งแล้วมา ไปเรื่อยไปเปื่อยไม่ทำลายระบบนิเวศนะไอยีนมันบอกว่ามันกินตั้งแต่เด็กใช่ปะ
จริงๆหนูก็มีโต๊ะตรงนี้นะ ใช่กินตั้งแต่เด็กตั้งแต่ลุงอูดจริงลุงอูดเป็นคนทำ
จริงเหรอ อร่อยใช่ปะยีน
ไหนบ้างพี่แบม
แม่อร่อยกูบอกตรงนี้เลย อะไรที่ต้องสั่งมาต้องสั่งจริงๆ
เนื้อปะ นี่แหละเนื้อหนักเนื้อเด็ดมากเต้าหู้ยี้ก็มีนะคะ
เต้าหู้ยี้ไงใช่ไหมล่ะ
นี่เต้าหู้ยี้
นี่เด็กถิ่นไอยีนเป็นเด็กถิ่นไงตอนนางจีบกับแฟนใหม่ๆนางมาที่นี่บ่อยมากมากับแฟนทุกคนเลยปะ ใช่ไหมล่ะ มากับแฟนทุกคนเลยใช่ไหมล่ะ
วันนี้มีเพื่อนร่วมทีมด้วยเหรอคะพี่แบม
มีนางชวนมานี่ไง
มีใครอีก
มีเยอะเลย17 คนประมาณ
อันนี้เนื้อ ของไม้
นี่เวลากินก๋วยเตี๋ยวเขาต้องชิมอะไรก่อนอย่างแรก
น้ำซุป
ก๋วยเตี๋ยวเรือเลิศน้ำซุปเลิศนะนี่ ตลอดเลยมันข้างหมดก่อนตลอดเลยมันดูดีเร็วๆทุกทริปเวลาไปไหนพี่แก๊ปมาถึงหันไปปุ๊บนั่งหมดตลอดเลยอ่ะมันเลิศนะอันนี้ฉันลองกินเนื้ออันนี้เนื้อหรือหมูอ่ะดีๆ
เนื้อ
นี่เนื้อใช่ปะ
เนื้อ
ทำไมเหมือนหมูอ่ะ
เนื้อพี่แบม
เนื้อฉันสั่งเนื้อมาสองหมูหนึ่ง
นี่ฉันแย่งเธอกินเหรอ
เออ
ฉันขอแย่งกินก่อนละกัน ให้ฉันกินเลยบ้านนี้หรือว่า
ได้กินก็กิน
เดี๋ยวโมโหหิวอีกทุบกูอีกกูหิวข้าวเว้ยหิวข้าวเว้ยหิวข้าวเว้ย <laughs> จริงๆนางหิวข้าวปุ๊บนางไปเมนในเฟซไปโพสใน Facebook พี่ว่าหิวข้าวเว้ยหิวข้าวเว้ยหิวข้าวเว้ยงงมากเดี๋ยวปรุงก่อนเนาะแล้วแต่คนชอบไหมปรุงไม่ปรุงแต่ฉันอยากใส่น้ำเต้าหู้ยี้เนี่ยนี่เต้าหู้ยี้นิดนึงเปลี่ยนเรื่องหนึ่งนางมีเนื้อนูไงน้องไม้นางมีเนื้อ รู้แหมเวลานางโมโหแล่มู่อ่ะนางก็ซื้อหมูมากินที่บ้าน <laughs> จริงๆนางโมโหแม่นางนางโพละอ๋อ โมโหแม่ปุ๊บก็ซื้อสุกี้รูแหม่1-2 ถุงไปเลยพิเศษ ฮ่าๆนะไม่ใช่เรื่องจริงหรอก นี่ <laughs> จริง
ถามว่าเข้าใจไหมไม่แต่ขำ
ไม่นะ ใช่ไหมเวลานางโมโหแม่นางนางก็ซื้อสุกี้หมูมากินที่บ้านไปเลย หมูเด้งแม่นางไม่ดูหรอกนี่พูดได้สรุปกด subscribe ว่างจัดแล้วนะแม่ อันนี้ฉันปรุงใส่เต้าหู้ยี้นิดนึงเอาจริงต้องเพิ่มเนาะพี่เอาหมูเพิ่มมาให้พี่หนึ่ง แกเส้นนางอ่ะฉันชอบก๋วยเตี๋ยวที่เส้นไม่เละอ่ะเคยเป็นปะเคยกินไหมเขารู้จักวิธีการลวกไง
ไม่มันอยู่ที่ตัวเส้นเส้นที่ทำมาตั้งแต่แรกอะแป้งมันดีหรือไม่ดีลวกไปเนี่ยก็จะนุ่มเท่ากันหมดอยู่แล้วอยู่ที่แป้งด้วย
ทำไมอ่ะ อันนี้เรากินเนื้อนะเนี่ยไม่ได้นี่นะ ไม่ได้แบบดัดจริตนะปกติไปกินเป็นคนกินเนื้อแบบไอ้นี่ เนื้ออะไรอย่างเงี้ย
อยู่อะไรเนื้อของปิ้งย่าง
แต่ว่าก็เลือกไงแต่ว่าเนื้อเนี้ยได้เลยได้เลยแปลว่าได้อยู่แปลว่าอะไร
ว่าไม่ได้
อันนี้เขารู้กันในรายการพี่ไปร้านไหนแล้วบอกว่าได้อยู
ไม่ได้
่ แม่ค้ายิ้มเลยละโอ้ยได้อยู่แต่ว่าอะไรไม่ได้ <laughs> นี่ก๋วยเตี๋ยวเขาอะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆนะเพราะอะไรเรืออยู่ข้างแม่น้ำเขาอยู่ตรงนี้นานเลยตั้งแต่แรกเลยปะยิน
นานนานมากตอนนั้นยังอนุบาลอยู่เลยพี่แบม
แกกินแต่อนุบาลเลยเหรอ
กินตั้งแต่อนุบาลเลยกินตั้งแต่คือลุงที่ลุงอู๊ดตอนแรกอะลุงอู๊ดจริงๆอะเป็นคนทำแต่ตอนนี้เป็นลูกเป็นหลานเขาทำมาแล้ว
นี่ยิมแล้วบ้านอยู่แถวนี้ใช่ปะ
ใช่อยู่แถวนี้
แถวนี้ของเด็ดเยอะเนาะ
เยอะค่ะเยอะ
ไม่งั้นมึงจะเด็ดขนาดนี้ได้ไงอ่ะ ไอ้ยีลูกสาวนี่เอง นางทำเล็บเก๋นะใครอยากทำเล็บอะไรนะนางก็เอา inbox มาหานางได้
Facebook ชื่อชวานเนลค่ะ
แล้วก็นี่นางเลือกเฉพาะว่าใครหล่อมาทำเล็บนะ
จะอยู่ถึงตี 3ตี 4อะค่ะ
<laughs> เคยทำเล็บบ้านนางอะมึงตี 3เสร็จ งงมาก
ทำเมื่อ3 ทุ่ม
ทำไป3 ทุ่มคนทำไปดื่มไวน์ไป เก๋จะตายละมุนนีมากนะยาวีนะละมุนนีละมุนนีแปลว่าอะไร
ละมุนนีแปลว่ากลมกล่อม ถนอมอรุ่มอร่วย
เออเห็นว่าล่ะมีแปลให้ด้วย เขามีแบบห้อยขากินไปด้วยห้อยขาไปด้วยนะตรงนั้นอะ นี่ไง มึงช่วยจับกูด้วยนะกูหลายอย่างมากอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งลาปูอะลาปูอ๋อนางกินเนื้อที่ตกลงไปก็ว่าทำไมนางทำอะไร แกเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวเรือแบบทีละจานหรือว่าเทรวมกัน
ทีละจาน
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่จริงเมื่อกี้เห็นมันเทรวมกันอยู่
ไม่คือ
เทน้ำเนี่ย
ใช่เทน้ำอีกจานนึง
ส่วนใหญ่คนจะเทน้ำรวมกันเนาะ
ใช่
ฉันก็เทน้ำรวมกันนะ
ใช่
แต่มันก็จะมีบางคนที่แบบ
เทรวมตั้งแต่แรกเลย
เออใครกินแบบไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยเรื่องหนึ่งที่งงมากอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
กากหมู
อ้าวแล้วแคบหมู
ต่างกันไง
เออไม่ถ้ากากหมูมันจะเป็นมันแบบบอกไม่ถูกอ่ะอันเนี้ยคือแคบหมู
สรุปแคบหมูหรือกากหมู
แคบหมูว่ากากหมูอยู่ด้วยกันปะ
คนละส่วน
คนละด้วยกันแต่กากหมู
แต่ว่าต่อขนตา
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวได้มาออกช่องว่างจัดนะไม่ได้มาเบาๆไม่ได้
นี่เพิ่งตอบเมื่อคืนเหรอ
เพิ่งตอบเมื่อคืนแม่เขาขอไปไอ้นี่ลองต่อให้
อ๋อก็เลยตี 3ไงเมื่อคืน
ไม่ได้ทำลูกค้าต่อขนตา
ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ดมีสาขาเดียวนะเพราะมีร้านเดียวถ้าที่อื่นชื่อลุงอู๊ดก็ไม่ใช่ลุงอู๊ดที่นี่แล้วนะ อู๊ดอู๊ดลุงอู๊ดตลาดอะไรนะยีน แต่ฉันน่ะอยากกินไอ้นี่ไงมีร้านหมูสะเต๊ะด้วยนะมาอุดหนุนป้าเขาได้ฉันอยากกินอันนี้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ25 บาทที่บ้านขาย60ตลาดนัดวัดแสงสิรินะคะมาเที่ยวกันได้เลยมากินก๋วยเตี๋ยวเรือกินหมูสะเต๊ะกินอะไรตรงเนี้ยก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแล้วก็ข้ามเรือไปนี่ไงเกาะเกร็ดสวยๆอย่าเพิ่งไปกินฝั่งเกาะเกร็ดนะกินฝั่งนี้ให้อิ่มก่อนเนาะ ใช่ไหมล่ะขายของให้ป้าเขาอุ้ยป้าลดให้ด้วยขอบคุณค่ะกินให้อิ่มนี่เมนูกาแฟนี่ร้านนี้ร้านอร่อยยีนบอกถ้าไม่อร่อยมาตบยีนได้เลย วงการบันเทิงกันเนาะปะ ไม่แกล้งนะ